สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ตั้งอยู่ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองพัทลุง ปัจจุบันมีอัตรากำลังบุคลากรจำนวน สิบสอง คนดังนี้ นายอนุวัฒน์ สงคง เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเกษตรอำเภอ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการศึกษาวิเคราะห์ และวางแผนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ควบคุมกำกับติดตาม การปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของเกษตรอำเภอ หรือตามที่กรมส่งเสริมการเกษตร หรือเกษตรจังหวัดมอบหมาย นางสาวกมลณัฐ ชูเซ้ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลเขาเจียบ และตำบลนาโนด งานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอ ได้แก่งานตามนโยบาย งานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ระดับอำเภองาน Operation Team งานระบบส่งเสริมการเกษตร ที เอ็น วี งานภัยธรรมชาติ แผนงานโครงการ แผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอ งานกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน นางสาววรรณวิสาสุขปาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลโคกชะงาย และตำบลนาท่อม และงานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอดังนี้ งานทะเบียนเกษตรกร งานประชาสัมพันธ์ และงานข้อมูลพื้นฐานการเกษตร นางสุวรรณีอินทองแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลชัยบุรี และงานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอ ดังนี้ งานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช งานแมลงเศรษฐกิจ และงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สดปช ระดับอำเภอ นางสาวดอกเอื้อง วรศรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลลำปำ ตำบลร่มเมือง งานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอ ได้แก่ งานไม้ผลและไม้ยืนต้น งานยางพารา งานปาล์มน้ำมัน งานไม้ดอก ไม้ประดับ และพืชสมุนไพร นายชัยนาท คงเขียว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลท่าแค และตำบลท่ามีหรำ และงานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอ ดังนี้ งานอาสาสมัครเกษตร งาน Young Smart Farmer งาน Smart Farmer งานทฤษฎีใหม่ งานกลุ่มส่งเสริมอาชีพ งานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ งานเกษตรสูงวัย นางบุญสิตา อินทรภักดิ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลควนมะพร้าว และตำบลคูหาสวรรค์ งานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอ ได้แก่ งานวิสาหกิจชุมชน งานท่องเที่ยวเชิงเกษตร งานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร งานกลุ่มยุวเกษตรกร งานประกวด นางวราพร เอื้อคลัง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลตำนาน และงานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอดังนี้ งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก ระดับอำเภอ งานโครงการบริหารจัดการเขตเกษตรเศรษฐกิจสำหรับสินค้าเกษตรที่สำคัญ โซนิง งานศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรระดับอำเภอ สบกต งานรอตโครงการขจัดความยากจนคนเมืองลุง พัฒนาคุณภาพชีวิตตามแบบ ที พี แมป และแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอ นายนาที บุญจันทร์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติการ มีหน้าที่รับผิดชอบตำบลพญาขัน และตำบลปรางหมู่ และงานที่ต้องปฏิบัติระดับอำเภอ ได้แก่งานปลูกพืชฤดูแล้ง งานมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์ จี เอ พี งานพืชไร่ พืชผัก งานข้าว นางจุฑามาศ วุ้นเนียม ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานธุรการ งานสารบรรณ งานการเงิน บัญชี และพัสดุงานบุคลากร งานประชุม และการติดต่อประสานงานทั่วไปของสำนักงาน นางอุไรวรรณ อินฤทธิพงศ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานธุรการ งานสารบรรณ งานระบบออนไลน์ และการติดต่อประสานงานทั่วไปของสำนักงาน นางสาวณัฐนรี สันซัง จ้างเหมาบริการทั่วไป มีหน้าที่ทำความสะอาดอาคารและบริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง และภารกิจอื่นที่ได้รับมอบหมาย